Science Around Us รายการที่จะพาคุณไปอัปเดตข่าวสารวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม สัปดาห์นี้พบกับ
คุณผู้ชมครับนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดครับได้ออกแบบฝูงหุ่นยนต์ปลาต้นแบบในชื่อ Blue Swarm bluebot ครับเป็นหุ่นยนต์แบบพิมพ์ 3 มิติขนาดเล็ก มีความยาวประมาณ 10 เซนติเมตรเท่านั้นเองฮะโดย bluebot เนี่ยจะถูกติดตั้งระบบการประสานงานระหว่างฝูงจากการมองเห็นด้วยกล้อง 2 ตัวฮะที่เป็นเหมือนดวงตาคอยมองหาไฟ LED สีน้ำเงินจาก bluebot ตัวอื่นๆเนี่ยนะครับพวกมันเนี่ยเคลื่อนไหวใต้น้ำได้เองด้วยครีบหลายอันอย่างอิสระและมีความยืดหยุ่นสูง
ช่วงสาระน่ารู้จะพาคุณไปพบกับ
เจ้าอาการที่มีเสียงก้องในหูมีคำพูดคำร้องติดอยู่ในหัวตลอดเวลาเนี่ยจนเราต้องเผลอฮัมเพลงออกมาเป็นท่อนสั้นๆของเพลงนั้นโดยที่เราไม่รู้ตัวเนี่ยเราเรียกกันว่า earworm หรืออาการ stuck song syndrome นั่นเองครับโดยเพลงที่ทำให้เกิดอาการนี้มักจะเป็นเพลงท่อนสั้นๆครับซึ่งมีเนื้อร้องหรือทำนองแบบซ้ำๆซ่อนอยู่ในเพลงเกิดเป็น phonological loop หรือการได้ยินต่อเนื่องแบบวัฏจักรและสร้างเป็นความทรงจำระยะสั้นพร้อมใช้งานนั่นเองครับคุณผู้ชม
ห้ามพลาดกับรายการ Science Around Us ทุกวันจันทร์ทางช่อง YouTube NSMThailand